สวัสดีครับพี่น้อง มาเด้อกินข้าว กินข้าวเที่ยงนำกัน ว่าเป็นเที่ยงดอก บ่ายสามโมงกว่าแล้ว วันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือก้อยปลาแซลมอน ก้อยปลาแซลมอน แล้วก็มีพืชผัก สวนครัวอยู่หลังบ้าน สวนครัวอยู่หลังบ้านก็มี ผักกาดผักกาดหิน ยอดมะระ ยอดผักไทรมะระขี้นกบ้านเฮายอดผักไทร อืม สะระแหน่ สะระแหน่นี่เก็บมาจากหลังบ้าน ต้นหอม ต้นหอมใหญ่ โหระพา โหระพามีอยู่สองยอด <laughs> โหระพามีอยู่สองยอดร้อยร้อยมากินเอา <laughs> แล้วก็มี ให้ไรมื้อนี้ก็คือนี่เขือเปราะ เขือเปราะโลละสามร้อยนะ <laughs> โลละสามร้อยนำมันเหมือนหอดขวดเลยว่านี่ เขือเปราะครับโลละสามร้อยคิดเป็นเงินไทย สามร้อยกว่าบาทพุ่นละอืม แพงให้ แล้วก้อยปลาแซลมอน เดี๋ยวลองชิมเบิ่ง สิแซ่บ แซ่บบ่ นี่ พริกหวานนี่นี่ มันบ่ค่อยเผ็ดปานใดเลยเอิ้นพริกหวาน มามามา ลองเบิ่งกันคำแรกเป็นได อืม ขอนครับครับข้าวเหนียวปักไส้นี่ ขมนิดๆ อืม เข้ากันเข้ากันแซ่บแซ่บ ขออนุญาตใส่มือได้พี่น้องเด้อล้างล้างมือก็ได้ <laughs> โอ้ย เด็ดคักพี่น้อง พริกหวาน มันบ่เผ็ดปานใด เผ็ดพอ จี๊ดๆนี่ล่ะ คำใหญ่ๆ อืม เช้ากลับมาโลด มันก็แพงหลาย ฟินขนาดเลย แซ่บครับแซ่บครับ นี่แหละครับชีวิต ไม่อยู่ไกลบ้าน บางเทื่อบางอย่างก็ แพงก็ซื้อกินเนาะเพราะว่ามันอยาก ก็กินพอมันหายอยาก กลับเมือบ้านเราก็จั่งไป กินมันคักคัก แต่ว่ามันน้อยๆแพงๆที่มันก็แซ่บเดะล่ะ <laughs> อยู่บ้านเรามันหลายมันบ่แซ่บ จั่งซี้แซ่บแซ่บ มันน้อย มันแพง อืม ตอนนี้บ้านเพิ่นสะออน ดินฟ้าอากาศมันอากาศมันดีครับอยู่ที่ปลูกผักหยังก็งาม บ่ได้ใช้สารเคมี ใช้แค่ ปุ๋ยหมัก ผักทุกอย่างปลูกได้กิน งาม อืม ต้นหอมเขาเจ้า ต้นหอม ถ้าบ้านเรา ใหญ่กว่าเส้นเฟียงหน่อยหนึ่ง <laughs> อันนี้ต้นหอม ผักกาด ผักกาดหิน เด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเมนูนี่ ก้อยปลาแซลมอน กับผักสวนครัวหลังบ้าน ขออนุญาตดูคนกินอ่าง ฟินฟินฟิน มะเขือก็กินมื้อละหน่วยล่ะสองหน่วยล่ะ เก็บไว้จะกินโดนๆ ใจพ่ออยากกินฮอดขวนมันพุ่นน่ะ <laughs> ครับส่ำนี้แหละครับพี่น้อง อยากกินน้ำ เดี๋ยวกินเพื่อดัก ขอบคุณหลายครับผมที่รับชมสวัสดีครับ